วันนี้เราพามาชมบ้าน พร้อมรีสอร์ท พร้อมที่ดินอีกห้าไร่นะครับใครที่กำลังมองหาบ้านสักหลังในโซนเขาใหญ่ ใครที่กำลังมองหาธุรกิจสักธุรกิจนะครับที่สามารถที่จะทำที่เขาใหญ่ได้ ต้องบอกว่าแปลงนี้ตอบโจทย์นะครับเรามีบ้านที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเรามีรีสอร์ทเล็กๆที่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้ด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตัวรีสอร์ทเองประกอบไปด้วยพื้นที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนตัวบ้านเนี่ย ซึ่งเป็นพื้นที่ private พื้นที่ส่วนตัวอยู่ประมาณสักไร่หนึ่งนะครับแล้วก็ พื้นที่อีกสี่ไร่เนี่ยเป็นส่วนของตัวรีสอร์ทนะครับ อันนี้เรามาดูตัวบ้านกันนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่หลังนึงนะครับมีพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ตารางเมตรนะครับประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับสภาพบ้านก็ยังดูดีอยู่นะครับ ก็ปัจจุบันก็อยู่กันสองคนนะครับเจ้าของ รีสอร์ทเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคนก็บ้านก็ไม่ได้โทรมนะครับถือว่าดูดีเลยประกอบไปด้วยสามห้องนอนสองห้องน้ำ นะครับ เจ้าของเนี่ยอชอบเดินทางไปต่างประเทศนะครับแล้วก็จะซื้อของที่ระลึกจากจุดต่างๆนะครับมาประดับในบ้านก็จะเป็น สไตล์การแต่งที่แบบเป็นของที่ระลึกนะครับใน ที่ต่างๆทั่วโลกเอามาประดับไว้ในตัวบ้านนะครับ บ้านยังถือว่าดูดีอยู่นะครับก็สร้างมาแล้วหลายปีแต่สภาพตัวบ้านก็ยังดูดีอยู่ เรามาดูระเบียงด้านนอกนะครับซึ่งถือว่าตัวนี้เป็นระเบียงที่ใหญ่มากนะครับ เป็นจุดที่เจ้าของบ้านชอบมาอ่านหนังสือชอบมาพูดคุย สังสรรค์กับเพื่อนนะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับออกกำลังกายนะครับข้างนอกแล้วก็บริเวณนี้ลมเย็นตลอดเลยนะครับถือว่าเป็น พื้นที่ที่ใช้สอยประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ ตัวบ้านหลังใหญ่เนื้อที่ประมาณสักหนึ่งไร่นะครับแล้วก็เป็น พื้นที่ที่แยกออกเป็นสัดส่วนจากตัวรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะอยู่เป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวได้ในฝั่งของรีสอร์ทนะครับก็จะประกอบไปด้วยบ้านหลังเล็กห้าหลังนะครับมีรีสอร์ทสามหลังแล้วก็บ้านคนงานหนึ่งหลังแล้วก็พื้นที่ coffee shop นะครับเป็นพื้นที่สำหรับทานอาหารตอนเช้านะครับของคนที่เข้ามาพักรีสอร์ทนะครับอันนี้เรามาดูพื้นที่ที่ทานอาหารตอนเช้าสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามาพักรีสอร์ท สภาพแวดล้อมภายในตัวรีสอร์ทก็ตกแต่งไว้อย่างดีนะครับ มีการลงต้นไม้ มีการจัดสวนอะไรถือว่าสวยงามมากนะครับ ยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับในการพัฒนาในการปรับปรุงเพื่อที่เราจะต่อยอดในการดำเนินธุรกิจของเราได้ บริเวณของรีสอร์ทเนี่ยอยู่บ้านท่าช้างใต้นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อเส้นธนรัตน์กมสิบห้าวิ่งไปประมาณสักสามกิโลนะครับ เราวิ่งตัดออกเส้นสามศูนย์ห้าสองก็อยู่ประมาณสักสี่กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ วิ่งไปก็ประมาณสักสิบกิโลบวกลบนะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที สวนดูแลค่อนข้างดีนะครับ เจ้าของมีคนดูแลคนทำสวนตลอดนะครับ เรามาดูในฝั่งของรีสอร์ทนะครับ เจ้าของโครงการนะครับทำรีสอร์ทขึ้นมาสามหลังนะครับ เป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมทำธุรกิจเล็กๆนะครับ แต่ตัวรีสอร์ทเองเนี่ยก็ทำเงินให้กับเจ้าของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีคนเข้าพักเต็มตลอดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการมองหาบ้านสักหลังอยู่ในทำเลที่เข้าง่ายออกสะดวก และยังสามารถที่จะดำเนินธุรกิจเล็กๆไปพร้อมกันได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะพัฒนาสามารถที่จะต่อยอดนะครับ ให้เป็นธุรกิจใหญ่เป็นโรงแรมใหญ่เลยก็ได้นะครับ เขาอยู่ติดถนนเส้นหลักนะครับ เส้นบ้านท่าช้างใต้ที่เชื่อมออกไปถนนเส้นสามศูนย์ห้าสองนะครับ วันนี้เราเข้ามานะครับ เป็นวันช่วงกลางๆสัปดาห์ ลูกค้ายังไม่ได้เข้าพักนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บภาพต่างๆ เอาเอามาให้ชมกันนะครับ ถือว่าได้มุมได้ภาพที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าชมรีสอร์ทนะครับ อยากเข้าชมตัวบ้านนะครับ สามารถติดต่อทีมงานเราเข้ามาได้นะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง เนื้อที่ห้าไร่นิดๆนะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับ มี coffee shop นะครับหนึ่งหลัง แล้วก็มีรีสอร์ทเล็กๆอีกประมาณสักสามหลังนะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับคนดูแลนะครับ คนสวนอีกหนึ่งหลังนะครับ รวมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่นะครับ แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างอยู่ประมาณสักห้าหลัง ราคาที่เราเปิดไว้นะครับ ผมแปะไว้ใต้คลิปลองเข้าไปชมลองเข้าไปดูราคากัน ยังมีพื้นที่อีกเยอะนะครับ ในการพัฒนาในการก่อสร้างต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะต่อยอดได้ ถ้าเราจะทำให้ตัวรีสอร์ทเองเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถที่จะรองรับลูกค้าเข้ามาได้เยอะขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะต่อยอดได้ อี พี นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ